กศนเพื่อทุกคน หวังให้ปวงชน ทุกคนมีการศึกษา ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้มีปัญญา ให้มีวิชานำมาพัฒนาชาติไทย ความรู้คือแสงทองนำทางหวังที่เลือนลางย่อมมีลู่ทางสดใส ศักดิ์ศรี ได้รับคือความภูมิใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน รายการก้าวไกลกับกศน.ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังเช่นเคย รายการนี้เป็นรายการวิทยุเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งผลิตขึ้นเพื่อสาระความรู้และความบันเทิงแก่ท่านผู้ฟัง สำหรับรายการวันนี้นะคะ ดิฉันอรทัยชนะการ นักวิชาการศึกษา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นผู้ดำเนินรายการ จะได้นำความรู้สาระในเรื่องของผ้าไหมแพรวา หรือผ้าแพรวาของชาวกาฬสินธุ์นำมาให้ท่านผู้ฟัง แต่ช่วงนี้พักฟังเพลงเพราะๆกันก่อนค่ะ
ฟ้าแดดสูงยางโปงลางแล่นซ้อน คอยกล่อมน้องนอนอ่อนสาวผู้ไทย พาเสวยผู้พานทานเปล่ากว้างใหญ่แปลว่าผ้าไหมทินไดโนเสาร์ เมืองกาฬสินธุ์ถิ่นผู้ไทยงาม ไผ่สวยงามล้ำบ่งามเกินเจ้า ดินดำน้ำซุมจึงเจอคำเว้า แม่ลามพอเท่าเจอพันดีดี ลงฮัก ผู้สาวผู้สาวผู้ไทยโหเจอหัวใจทิ้งไว้ที่นี่ ย่านเพิ่นขี่โต เจอเฮาปนพี่กลัวเจอดวงนี้ไม่มีคนที่ดูแล สายลมเจ้าเอ๋ยอย่าเย้ยข้าเลยข้านี้ไม่เคยเจอรัก จริงแท้ ยิ่งเย้ยยิ่งหนาวยิ่งร้าวจวนแย่อ่อนไหวปรวนแปร พ่ายแพ้แก่การบอกลา มองฟ้า ยามแลงสีแดงแดดอ่อนนกบินกลับคอน ลมหนาวย้อน มา ยิ่งเตือนหัวใจ จำไกลจากตาจำเจอจากลา ลาสาวผู้ไทย มองฟ้า ยามแลงสีแดงแดดอ่อนนกบินกลับคอน ลมหนาวย้อน มา ยิ่งเตือนหัวใจ จำไกลจากตาจำเจอจากลาลาสาวผู้ไทย ลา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  จากละไปแนวเลย ลาเดอลาเดอ ลาสาวผู้ไทย ลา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  จากละไปแนวเลย ลาเดอลาเดอ ลาสาวผู้ไทย ลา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  จากละไปแนวเลอ ลาเดอลาเดอ ลาสาวผู้ไทย ลา ลาลาลา
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเพลงเพราะๆที่จบลงไปแล้วนั้น ตอนนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องผ้าไหมแพรวากันนะคะ ซึ่งวันนี้ ดิฉันจะเน้นไปที่เรื่องประวัติและกรรมวิธีในการทำกันค่ะ ท่านทราบหรือไม่คะผ้าแพรวาหรือผ้าไหมแพรวาเป็นผ้าทอมืออันเป็นเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทยหรือผู้ไทย การทอผ้าแพรวามีความพร้อมกับวัฒนธรรมของชาวผู้ไทยซึ่งเป็นชนกลุ่มหนึ่งมีถิ่นกำเนิดในบริเวณแคว้นสิบสองจุนไทย ซึ่งเคลื่อนย้ายผ่านเวียดนามลาวแล้วข้ามฝั่งแม่น้ำโขงมาตั้งหลักแหล่งอยู่แถบเทือกเขาภูพาน ทางอีสานของไทย ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จังหวัดนครพนมมุกดาหารสกลนคร โดยยังคงรักษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อการแต่งกายและการทอผ้าไหมที่มีภูมิปัญญาในการทอด้วยการเก็บลายจากการเก็บขิดและการเก็บจก ที่มีลวดลายโดดเด่นและได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผ้าแพรวาจึงเปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มชนที่สืบเชื้อสายมาจากกลุ่มผู้ไทย ผ้าแพรวามีความหมายรวมกันว่า ผ้าทอเป็นผืนที่มีขนาดความยาวหนึ่งวาหรือหนึ่งช่วงแขน ใช้สำหรับคลุมไหล่หรือห่มสบายเฉียง ที่เรียกกันว่าผ้าเบี่ยงของชาวผู้ไทย ซึ่งใช้ในโอกาสที่มีงานเทศกาล บุญประเพณีหรืองานสำคัญอื่นๆโดยเฉพาะประเพณีทางวัฒนธรรมของหญิงสาวชาวผู้ไทย จะต้องยึดถือปฏิบัติคือจะต้องตัดเย็บผ้าทอสามอย่าง ท่านทราบหรือไม่คะสามอย่างนี้คืออะไรนะคะอย่างแรกนะคะก็คือเสื้อดำ ตำแพร หมายถึงการทอผ้าแพรวา สิ้นไหม ผ้าแพรวานิยมทอด้วยไหมทั้งผืน มีสีสันลวดลายที่หลากหลาย นั้นเป็นผ้าไหมอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่ผู้นิยมผ้าไหมทั้งที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะ ที่บ้านโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นจังหวัดที่มีการทอผ้าไหมแพรวาที่งดงามและมีชื่อเสียง และเรื่องหนึ่งนะคะ ท่านทราบหรือไม่คะว่าผ้าแพรวาได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมจากศูนย์ ศิลปาชีพพิเศษในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อครั้นเสด็จเยี่ยมพสกนิกรของชาวอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้ทอดพระเนตรเห็นชาวผู้ไทยบ้านโพนแต่งตัวโดยใช้ผ้าไหมแพรวาห่มตามแบบสบายเฉียงหรือเรียกว่าผ้าเบี่ยง ได้ทรงสนพระทัยมากจึงโปรดให้มีการสนับสนุนและได้มีพระราชดำริให้ขยายหน้าผ้าให้กว้างขึ้นเพื่อจะได้นำไปใช้เป็นผ้าผืนสำหรับตัดเย็บเสื้อผ้าได้ อีกทั้งได้พัฒนาลวดลายให้เหมาะสมตามความต้องการของตลาด และพัฒนาการทอผ้าแพรวาเกิดขึ้น เพราะพระบารมีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจึงได้ทอดพระเนตรเห็นความงดงามและคุณค่าแห่งศิลปะชิ้นนี้ในครั้งนั้น ต่อไปนะคะ เราก็คงจะพักฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะคะ
ผ้าแพรวาที่น้องคล้องคอให้อาย ฝากไปคล้องใจ ในวันสองเฮาไกลตา เป็นผ้าทอมือทำด้วยใจส้นใยสัญญา ซับเหงื่อยามฟันฝ่า เหนื่อยล้ามีแรงสู้ไหว ถิ่นภูไทยเงียบหลายเมื่ออายไกลบ้าน ลมแรงพริ้วผ่าน ภูพานผักหวานผลัดใบ วันอายลืมคำที่น้องฝากก่อนขึ้นรถไป กลับมาบ้านเฮามือใดอย่าควงแฟนใหม่ มาเย้ยใจกัน มืองานบุญ ก็บ่เห็นอายหวนคืนทางนั่งแนมหมอกจางจางลอยไปโอบไหลภูพาน เจอสาวเสื้อบางวันอายวางแพรว่าพื้นบ้าน มาเยอะส่งใจเอิ้นควัน บ อกอ้ายนั้นห่วงใยคนรอ ถ้อยคำฮัก ฝากไว้จำได้หรือเปล่า แพรว่าพื้นเก่ายังคล้องใจของอ้ายบ่นอ ฝากลมตอนคู่ลอยไปสู่เมืองกทม เอิ้นใจอ้ายมาสานต่อ หากที่รอกับสาวแพรวา ถ้อยคำฮัก ฝากไว้จำได้หรือเปล่า แพรว่าพื้นเก่ายังคล้องใจของอ้ายบ่นอ ฝากลมตอนคู่ลอยไปสู่เมืองกทม เอิ้นใจอ้ายมาสานต่อ หากที่รอกับสาวแพรวา
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเพลงเพราะๆที่จบลงไปแล้วนั้น ตอนนี้เรามาพูดคุยกันต่อถึงเรื่องผ้าไหมแพรวาหรือผ้าแพรวากันนะคะ ท่านทราบหรือไม่คะลวดลายผ้าไหมแพรวาเป็นผ้ามรดกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับลายขิดอีสานแตกต่างกันอยู่บ้างที่มีความหลากหลายของสีสันและลวดลาย รวมๆกันแล้วนะคะในส่วนหลักมักจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานของลายผ้า ส่วนสีสันบนผ้าแพรวาแต่เดิมนิยมพื้นสีแดงคล้ำย้อมด้วยครั่งมีลายจกสีเหลืองสีน้ำเงินสีขาวและสีเขียวเข้ม กระจายทั้งผืนสอดสลับในแต่ละลายและแต่ละแถว ลวดลายที่ปรากฏนะคะในส่วนของการทอผ้าไหมแพรวาที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของผ้าประเภทนี้ จะประกอบด้วยตัวลายทั้งหมดสามส่วนนะคะดังนี้ค่ะ ลายหลัก คือลายที่มีขนาดใหญ่ ที่ปรากฏอยู่ในพื้นส่วนใหญ่ของลาย ลายหลักแต่ละลายมีความกว้างของลายสม่ำเสมอกันนะคะ ส่วนลายนอกคือส่วนที่มีลักษณะเป็นตารางสามเหลี่ยม ประกอบด้วยสองข้างของลาย ลวดลายครึ่งหนึ่งของลายตลอดความกว้างของผ้าผืน ลายในคือส่วนที่มีความ กว้างตรงกลางของแถวหลัก มีลวดลายเต็มรูปอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ส่วน ลายเครือคือส่วนที่อยู่กรอบแถวบนของกรอบสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ลายคั่นคือลายแถบ ลายที่มีขนาดเล็กอยู่ในแนวนอนของผืนผ้า และสุดท้ายนะคะ ลายชอบปลายเชิง หรือลายเชิงผ้า ลายเนี้ย เป็นลายที่ทำหน้าที่เป็นตัวเริ่มและตัวจบของลายผ้า มีความกว้างประมาณ สี่ถึงสิบ เซนติเมตร ผ้าไหมแพรวานะคะ แต่เดิมนิยมใช้สีแดงค้ำ มีลายจกสีเหลือง สีดำ สีขาว และสีเขียวเข้มนะคะ สำหรับวันนี้ ท่านก็คงได้รับ ฟังในส่วนของกรรมวิธีและการทอผ้าไหมแพรวาของชาวผู้ไทยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ และเวลาของรายการก็ได้หมดลงไปแล้ว พบกันใหม่กับรายการก้าวไกลกับกศน.จากดิฉันนางอรทัยชนะการ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดกาฬสินธุ์ในครั้งหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กศนกศน นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อบริการมวลประชาพัฒนาอ่านเขียนให้มีโอกาสได้เรียนทัดเทียมโดยทั่วหน้ากันกศนช่วยเป็นพลังสอนให้ทุกอย่างทั้งทางอาชีพและสายสามัญ อยากเรียนแขนงใด ศึกษาได้ตามใจใฝ่ฝัน ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันไม่แบ่งชนชั้นด้านการศึกษา จะอยู่ภาคไหน ไม่มีกำหนด ในเมืองหรือชนบท ใกล้ไกลหรือแม้ในป่า บนดอยสูงชันไม่อาจกันเรื่องการศึกษา ขอเพียงแต่มวลประชา สนใจจะมาเล่าเรียน คนทุกคนมีความสำคัญ ขอเพียงตั้งมั่นอดทนขยันหมั่นภาคเพียร ชื่อกศน จะดูแลไม่เคยแปรเปลี่ยนเป็นดุจดังแสงเทียนส่องนำทางอยู่กลางดวงใจ